สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูกะทินะคะ ในสัปดาห์นี้นะ เป็นสัปดาห์ก่อนที่เราจะเปิดเรียนมาเจอกันที่โรงเรียนนะ เดี๋ยวอาทิตย์นี้นะ เราก็ยังคงเรียนในรูปแบบของคลิปวิดีโอกันก่อนนะ อ่ะโอเคนะคะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนกันบทใหม่แล้ว หน่วยใหม่แล้วก็คือหน่วยที่เก้ารูปสี่เหลี่ยมนั่นเอง หลายคนอาจจะเคยได้ยินว่ารูปสี่เหลี่ยมมันมีลักษณะเป็นยังไง อาจจะเรียนผ่านมาแล้วหรือเคยได้ยินมาบ้างแล้วนะว่าลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมเป็นยังไง แต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองดูกันอีกครั้งนะว่าจริงๆแล้วรูปสี่เหลี่ยมนั้นมันเป็นยังไงบ้างอ่ะมันมีกี่ชนิดนักเรียนอาจจะเคยเจอแค่ หนึ่งถึงสอง ชนิด หรือบางคนอาจจะเคยเห็นมาบ้างแล้วนะแต่ไม่ทราบว่าเราเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมอะไรนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของชนิดและสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมนะคะถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย แต่ก่อนอื่นนักเรียนคุณครูอยากจะให้นักเรียนลองย้อนนึกดูสิคะว่า เอ๊ะ รอบๆตัวเองนั้นมีอะไรบ้างที่มีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยม หรือว่าบางคนอาจจะไม่ได้ตั้งวางสิ่งของใกล้ๆนะ แต่ว่าพยายามนึกดูสิคะว่าเราเจออะไรบ้างในชีวิตประจำวันของเรานะ ที่มีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะ มีรูปร่างเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ แน่นอนเลยนักเรียนหลายคนอาจจะวางหนังสือนะ หนังสือคณิตศาสตร์อยู่ข้างๆตัวเองนะ ซึ่งหนังสือคณิตศาสตร์นั้นนักเรียนก็มีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมเหมือนกันเลย มีอะไรอีกบ้างเอ่ยที่มีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยม ใกล้ๆตัวนักเรียนอาจจะมีไม้บรรทัดนะคะ มีไม้บรรทัดนะที่มีรูปร่างนะเป็นรูปสี่เหลี่ยม แต่ไม่ใช่ไม้บรรทัดทุกทุกอันใช่ไหมเอ่ยที่มีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะ บางอันมันก็มีลักษณะโค้งมนนะแล้วแต่ลักษณะของไม้บรรทัดนั้นนะแต่ที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้ดูมันมีรูปร่างเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะอ่ะยังมีอะไรอีกบ้างที่คุณครูจะยกตัวอย่างในวันนี้ก็คือ ธนบัตรนั่นเองนะ ธนบัตรก็คือเงินที่เราใช้กันนะในแต่ละวันนะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบแบงค์ร้อยนะเนี่ยมันมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมทั้งนั้นเลยนะคะอ่ะบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันมีเยอะกว่านี้คุณครูบ้านหนูมีสิ่งของที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมเยอะแยะมากมายเลยอ่ะนักเรียนก็ลองไปหาดูนะว่าอะไรนะที่มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมบ้างเดี๋ยวพอนักเรียนได้เรียนในคลิปนี้นักเรียนอาจจะเจอมากขึ้นก็ได้นะเพราะว่าได้รู้จักรูปสี่เหลี่ยมหลายชนิดมากขึ้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า ชนิดของรูปสี่เหลี่ยมนั้นมีอะไรบ้าง รูปนี้หลายคนอาจจะคุ้นเคยนะ เคยเห็นกันมาบ้างอย่างแน่นอนเลยนะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีลักษณะเป็นยังไงเอ่ยนักเรียน มีมุมเท่ากันนะ มีมุมเท่ากันหมดเลย เป็นมุมฉาก แล้วก็มีด้านเท่ากันทุกด้าน มีความยาวเท่ากันทุกด้านเลยนะคะ รูปสี่เหลี่ยมนี้เราจะเรียกเขาว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เขามีลักษณะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน เขาบอกว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านตรงข้ามขนานกันอ่ะ ด้านตรงข้ามขนานกันจริงไหมนักเรียนดูนะ มันขนานกันด้านนี้ตรงข้ามกับด้านนี้มันก็ขนานกัน ส่วนด้านนี้ตรงข้ามกับด้านนี้มันก็ขนานกันนะคะ แล้วเขาบอกว่าด้านทุกด้านยาวเท่ากันด้วยอ่ะจากสัญลักษณ์นะ จากสัญลักษณ์ที่เขากำหนดให้มาเป็นขีดขีดตรงนี้นะนักเรียน เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงว่าความยาวของเขานะยาวเท่ากัน ดังนั้นด้านทั้งสี่ด้านเลยนะก็จะมีความยาวเท่ากันนั่นเองนะคะ ทีนี้เขาบอกว่ามุมทุกมุมก็เป็นมุมฉากด้วยอ่ะใช่เลยนักเรียน เพราะว่าสัญลักษณ์มุมฉากของเราปรากฏอยู่ในรูปสี่เหลี่ยมทั้งสี่มุมเลยนะคะ ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะก็มีมุมทุกมุมเป็นมุมฉากนั่นเองนะคะอ่ะโอเคนะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสผ่านไปแล้วต่อมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรเอ่ย คล้ายๆกับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลย แต่ว่าความกว้างความยาวของมันไม่เท่ากันแล้วนะ รูปนี้มันไม่เท่ากันแล้ว รูปนี้ก็คือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเอง รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านตรงข้ามขนานกัน อ่า ด้านตรงข้ามเห็นไหมเอ่ยว่ามันขนานกันนะคะ ด้านนี้ตรงข้ามกับด้านนี้ ด้านนี้ตรงข้ามกับด้านนี้นะ มันล้วนขนานกันนะคะ และด้านที่ตรงกันข้ามนั้นเขาบอกว่ามันยังมีความยาวเท่ากันด้วยนักเรียนดูนะ เส้นนี้ด้านนี้มันมีความยาวเท่ากันนะ เพราะว่าสัญลักษณ์แม่เห็นไหมสัญลักษณ์มันบอกว่าขีดที่หนึ่งกับขีดที่หนึ่งตรงนี้มันมีความยาวด้านเท่ากัน ขีดที่สองและขีดที่สองแบบนี้มันมีความยาวด้านเท่ากันนั่นเองนะคะ และด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากันอ่ะด้านนี้กับด้านนี้มันอยู่ติดกันนะมันเป็นด้านที่อยู่ติดกัน มันยาวไม่เท่ากันนะนักเรียนด้านนี้เห็นไหมเออว่ามันจะยาวกว่า ด้านนี้มันจะสั้นกว่านะคะอ่ะฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ด้านนี้กับด้านนี้มันยาวไม่เท่ากันนะ ดังนั้นด้านที่อยู่ติดกันเขาจะยาวไม่เท่ากันนั่นเองนะคะ และมุมทุกมุมก็ยังเป็นมุมฉากนะ เป็นมุมฉาก อย่าสับสนนะ ระหว่างสี่เหลี่ยมจัตุรัสกับสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะอ่ะ ต่อไปรูปนี้ <coughs> รูปนี้มีลักษณะคล้ายกับรูปอะไร อ่าเป็นขนมชนิดหนึ่งนักเรียนอาจจะเคยทานมาบ้างนะบางคนอาจจะเคยทานรูปนี้นะมันชื่อว่ารูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนั่นเองนะมันชื่อว่ารูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมีลักษณะเป็นยังไงเขาบอกว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านตรงข้ามขนานกันและยาวเท่ากันอ่ะด้านตรงข้ามนะมันขนานกันนะคะอ่ะแบบนี้นะแบบนี้เห็นไหมเอ่ยมันขนานกันและด้านตรงข้ามก็ยังยาวเท่ากันอีกด้วยอ่ะเห็นไหมเอ่ยว่าขีดสัญลักษณ์ของมันบ่งบอกว่าด้านแต่ละด้านมันยาวเท่ากันถึงแม้ว่ารูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนที่เขาไม่ได้ให้สัญลักษณ์ขีดแบบนี้มานะนักเรียนเราก็จะต้องทราบว่าเอ๊ะด้านรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคุณสมสมบัติของมันนะจะต้องเป็น อ่าจะต้องมีด้านที่ยาวเท่ากันทุกด้านนะคะ อ่าทีนี้มุมแต่ละมุมนักเรียนมันจะไม่เป็นมุมฉากนะคะเห็นไหมเอ่ยลักษณะของมุมของมันขนาดของมุมมันจะไม่เป็นมุมฉากถ้าเกิดว่ามุมเป็นมุมฉากมันจะไม่ใช่ไม่ใช่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแต่มันคือสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองนะถ้าเป็นมุมฉากนะคะแต่ถ้าไม่เป็นมุมฉากแล้วมีด้านยาวเท่ากันทุกด้านแบบนี้นะมันก็คือสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนั่นเอง อ่ะรูปนี้คล้ายสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแต่ว่าความยาวนั้นความกว้างความยาวนั้นมีมันไม่เท่ากันนะคะมันไม่เท่ากันเราจะเรียกรูปสี่เหลี่ยมนี้ว่ารูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนั่นเองอะด้านขนานนักเรียนสมบัติก็ตามชื่อเลยด้านขนานกันก็คือเขาบอกว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านตรงข้ามขนานกันและยาวเท่ากันนั่นเองก็คือด้านตรงข้ามด้านที่มันตรงข้ามกันมันจะมีความยาวเท่ากันนะคะด้านนี้กับด้านนี้ยาวเท่ากันด้านนี้กับด้านนี้ยาวเท่ากันนั่นเองนะคะและนักเรียนดูนะมุมของมันนะก็ไม่เป็นมุมฉากด้วยนะคะถ้ามันเป็นมุมฉากขึ้นมานักเรียนมันจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะไม่ใช่สี่เหลี่ยมด้านขนานสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะจะมีมุมที่ไม่เท่ากับมุมฉากนะไม่เท่ากับเก้าสิบองศานะคะอ่ะลองดูนะ ต่อไปรูปสี่เหลี่ยมรูปต่อไปก็คือรูปสี่เหลี่ยมอะไรเอ่ย มีชื่อเป็น สัตว์อ่ามีชื่อเป็นสัตว์นักเรียนเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งก็คือรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนั่นเองเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ ลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนักเรียนเขาจะมีด้านตรงข้ามที่ขนานกันเพียงหนึ่งคู่เท่านั้นนะมีหนึ่งคู่ที่ขนานกันเท่านั้นถ้านักเรียนเห็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านขนานกันหนึ่งคู่นะคะมีด้านขนานกันหนึ่งคู่และมันจะต้องเป็นด้านตรงข้ามนะแสดงว่ารูปสี่เหลี่ยมรูปนั้นก็คือรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนั่นเองและสัญลักษณ์ตรงนี้แดงๆตรงนี้ที่เป็นลูกศรคล้ายๆลูกศรหัวลูกศรตรงนี้นะนักเรียนมันคือสัญลักษณ์ที่แสดงการขนานกันนั่นเองนะคะไม่ต้องตกใจนะมันไม่เหมือนกับเมื่อกี้นี้นะคะมัน ด้านนะมันไม่เท่ากันนักเรียนเห็นไหมเอ่ย มันมีความยาวที่ไม่เท่ากันแต่ว่ามันแสดงถึงความขนานกันนั่นเองนะดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะมันจะต้องมีด้านตรงข้ามที่ขนานกันหนึ่งคู่นะคะ อ่ะทีนี้รูปสี่เหลี่ยมรูปนี้ล่ะ มีสี่เหลี่ยมจริงหรือเปล่านักเรียนสี่เหลี่ยมนะมันก็จะต้องมีมุมสี่มุมแล้วก็มีด้านสี่ด้านรูปนี้ก็มีมุมสี่มุมมีด้านสี่ด้านแต่ว่ารูปร่างมันอาจจะแปลกประหลาดนะคะอาจจะแปลกประหลาดไปนิดนึงเขาเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนั่นเองนะมันมีลักษณะคล้ายกับว่าวนักเรียนลองดูดีๆนะคะรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนี้มีสมบัติก็คือ มีด้านติดกันยาวเท่ากันสองคู่อ่ะด้านที่ติดกันด้านนี้เห็นไหมเอ่ยด้านนี้มันบอกว่ายาวเท่ากันสองคู่เห็นไหมเอ่ยสัญลักษณ์ขีดตรงนี้แสดงว่ามันยาวเท่ากันนะคะด้านนี้ก็เหมือนกันด้านที่ติดกันยาวเท่ากันคู่แรกนะคะคู่แรกด้านติดกันคู่แรกนั้นอยู่ตรงนี้คู่ที่สองก็คือตรงนี้นะคะเขาจึงสรุปได้ว่ารูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนั้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านยาวมีด้านติดกันนะยาวเท่ากันสองคู่นะคะและ มุมตรงข้ามนักเรียนมุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากันหนึ่งคู่ย้ำว่าหนึ่งคู่นะคะนักเรียนดูนะว่ามันมี มุมที่มีขนาดเท่ากันหนึ่งคู่ถ้ามีสองคู่แสดงว่าไม่ใช่รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวแล้วนะจะต้องมีมุมที่มีขนาดเท่ากันเพียงหนึ่งคู่นะคะซึ่งมันจะต้องเป็นมุมตรงข้ามกันด้วยนะอ่ะโอเคนะคะลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมต่างๆนะนักเรียนก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะว่ารูปสี่เหลี่ยมแต่ละรูปมันมีคุณสมบัติมีลักษณะยังไงบ้างมีด้านมีมุมเป็นยังไงนะคะทีนี้นักเรียนเคยได้ยินคำนี้ไหมเส้นทแยงมุมอ่ะเส้นทแยงมุมเป็นยังไง หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างนะเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมนักเรียนมันก็คือส่วนของเส้นตรงนะที่ลากนะเชื่อมระหว่างจุดยอดมุมสองจุดนะจุดยอดมุมสองจุดเลยนะของรูปสี่เหลี่ยมรูปนั้นอ่ะเป็นยังไงนักเรียนเดี๋ยวมาดูกัน รูปสี่เหลี่ยมเหล่านี้นะที่เราได้เรียนรู้ไปเมื่อตะกี้นี้มันต่างก็มีเส้นทแยงมุมนะคะทุกรูปนะต่างก็มีเส้นทแยงมุมซึ่งเส้นทแยงมุมมีลักษณะแบบนี้นักเรียน ลากจากจุดยอดมุมจุดหนึ่งไปหาจุดยอดมุมอีกจุดหนึ่งนะคะนักเรียน เห็นไหมเอ่ยมีลักษณะเป็นอย่างนี้ซึ่งเส้นทแยงมุมนะมันในแต่ละรูปสี่เหลี่ยมนะก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะ และมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันเลยนะเขาบอกว่าเส้นทแยงมุมแต่ละเส้นจะแบ่งรูปสี่เหลี่ยมเป็นรูปสามเหลี่ยมสองรูปนะนักเรียนรู้สิคะว่าจริงไหม แบ่งรูปสี่เหลี่ยมเป็นรูปสามเหลี่ยมสองรูปนักเรียนเส้นทแยงมุมตรงนี้แบ่งแล้วได้รูปสามเหลี่ยมสองรูปรูปนี้ก็เหมือนกันทุกรูปเลยนักเรียนสังเกตดูนะเมื่อเราใช้เส้นทแยงมุมมาแบ่งแล้วแบบนี้มันจะแบ่งได้เป็นรูปสามเหลี่ยมสองรูปนั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้เขาบอกอีกว่าเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมที่ยาวเท่ากันอ่ะเป็นยังไงล่ะเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมที่ยาวเท่ากันไม่ได้อยู่ในรูปสี่เหลี่ยมทุกรูปนักเรียนมันจะมีเฉพาะบางรูปเท่านั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมที่ยาวเท่ากันจะอยู่ในรูปสี่เหลี่ยมไหนบ้างอ่ะรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนักเรียนเป็น เมื่อเราลากเส้นทแยงมุมนะสองเส้นแบบนี้นะมันจะมี ขนาดเท่ากันนั่นเองนะมีความยาวของเส้นทแยงมุมที่ยาวเท่ากันนั่นเองนอกจากรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็ยังมีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะที่มีเส้นทแยงมุมนะยาวเท่ากันนะคะมีเพียงสองรูปนี้เท่านั้นนะรูปสี่เหลี่ยมรูปอื่นนะก็มีเส้นทแยงมุมเหมือนกันแต่ไม่ใช่เส้นทแยงมุมยาวเท่ากันนะคะ อ่ะทีนี้ เขายังบอกอีกว่าเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมบางชนิดแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันอ่ะบางชนิดเท่านั้นนักเรียนเรามาดูกันดีกว่าว่าจะมีรูปสี่เหลี่ยมไหนบ้างที่เมื่อลากแล้วสองเส้นเส้นทแยงมุมสองเส้นนั้นมันแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนะคะมีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปสี่เหลี่ยมด้านขนานและรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนั่นเองนะคะมีลักษณะคล้ายๆกันเลยนะเรียนเห็นไหมเอ่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คล้ายกับรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานก็คล้ายๆกับรูป สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะรูปสี่เหลี่ยมสี่รูปนี้นะมันมี เส้นทแยงมุมที่แบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนะคะ อ่ะทีนี้เขาบอกว่าเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมที่ตัดกันเป็นมุมฉากล่ะมีรูปสี่เหลี่ยมไหนบ้างที่ตัดกันเป็นมุมฉาก มันคือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนและรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนั่นเองนักเรียนมุมของเขานะเมื่อลากเส้นทแยงมุมสองเส้นตัดกันนะคะมันจะตัดกันเป็นมุมฉากนั่นเองอ่ะเห็นไหมเอ่ยสัญลักษณ์ตรงนี้นะมันแสดงว่าเป็นมุมฉากแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ให้สัญลักษณ์มุมฉากมานักเรียนจะต้องรู้นะจะต้องรู้ว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนและรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะเมื่อเส้นทแยงมุมลากตัดกันสองเส้นมันจะต้องเป็นมุมฉากนั่นเองนะคะนักเรียนอาจจะต้องจำนิดนึงนะคุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมต่างๆนะคะว่ามันมีเส้นทแยงมุมเป็นยังไงมีด้านมีมุมเป็นยังไงนะคะ อ่ะโอเค วันนี้นะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับชนิดสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมต่างๆไปแล้ว แล้วรวมไปถึงเส้นทแยงมุมที่อยู่ในรูปสี่เหลี่ยมด้วยเดี๋ยวเรามาสรุปความรู้กันนะคะ เขาบอกว่ารูปสี่เหลี่ยมนะเป็นรูปเรขาคณิตที่มีด้านสี่ด้านมีมุมสี่มุมนะ มีด้านสี่ด้านมีมุมสี่มุมเราจะเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมนั่นเอง แต่ทีนี้รูปสี่เหลี่ยมนะเราก็สามารถเรียกชื่อได้ตามลักษณะของมันนะได้หลายชนิดเลยนักเรียน วันนี้นะเราเรียนไปหกชนิดนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันดูนะอ่ะรูปนี้เราเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมอะไรเอ่ย รูปสี่เหลี่ยม จัตุรัสอ่ะรูปที่สองเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านนะ ขนานกันนะคะ ด้านตรงข้ามขนานกัน ด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากันนะคะ เห็นไหมเอ่ยว่าด้านที่อยู่ติดกันมันยาวไม่เท่ากัน และที่สำคัญมันจะต้องเป็นมุมฉากด้วยนะ เป็นมุมฉากด้วยอ่ะทีนี้รูปนี้ล่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนั่นเอง ด้านตรงข้ามขนานกัน และมุมของเขาไม่เป็นมุมฉากนะ ไม่มีมุมไหนที่เป็นมุมฉากเลย เดี๋ยวเราจะเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ต่อไปรูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนั่นเอง ด้านทุกด้านยาวเท่ากันเลย แต่มุมของเขาไม่เป็นมุมฉากนะคะ เราจะเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ต่อไปรูปนี้ รูปที่มีด้านตรงข้ามขนานกันเพียงหนึ่งคู่ ย้ำว่าเพียงหนึ่งคู่เท่านั้นอ่ะรูปนี้ก็คือมันขนานกันนะ ด้านนี้กับด้านนี้ขนานกันเพียงหนึ่งคู่นะคะ เราจะเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมคางหมูนั่นเอง รูปสี่เหลี่ยมรูปสุดท้ายที่เราได้เรียนกันไปในวันนี้ก็คือรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนั่นเองนะคะ ด้าน ด้านที่ยาวด้านติดกัน ยาวเท่ากันสองคู่อ่ะด้านนี้ด้านติดกันยาวเท่ากันสองคู่นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะอ่ะเราเรียนกันไปหกชนิดด้วยกันนะคะ วันนี้รูปสี่เหลี่ยมนะคะ ทีนี้ นอกจากเราชนิดของรูปสี่เหลี่ยมแล้วนั้น เส้นทแยงมุมนักเรียนมันก็คือส่วนของเส้นตรง ซึ่งเชื่อมระหว่างจุดยอดมุมสองจุดของรูปสี่เหลี่ยมนั้นๆนะคะ ของรูปสี่เหลี่ยมนั้นๆนะ มันจะเชื่อมกันนะ มันก็เรียกว่าเส้นทแยงมุมนั่นเองนะคะ มีลักษณะเป็นแบบนี้นั่นเอง ลากนะจากจุดยอดมุมจุดหนึ่งไปหาจุดยอดมุมจุดหนึ่งแบบนี้นะ เราจะเรียกว่าเส้นทแยงมุม ซึ่งเส้นทแยงมุมของแต่ละรูปสี่เหลี่ยมมันก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปเหมือนที่เราเรียนมาเมื่อกี้นี้เลยนะ บางรูปนะก็มีเส้นทแยงมุมที่แบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน เส้นทแยงมุมที่ตัดกันเป็นมุมฉากนะคะ มีหลายลักษณะเลยนะคะ โอเคนะ วันนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะ เกี่ยวกับรูปสี่เหลี่ยมหลายชนิดเลย ฉะนั้นคุณครูอยากจะฝากให้นักเรียนไปทำใบงานที่สิบสามนะคะ ใบงานที่สิบสาม นักเรียน สามารถดูโจทย์ได้จากในคลิปวิดีโอเท่านั้นนะ จะไม่มีเป็นเอกสารไปนะคะ นักเรียนดูได้จากในคลิปวิดีโอนะอ่ะใบงานที่สิบสามนะ ให้นักเรียนเขียนชนิดของรูปสี่เหลี่ยมนะ รูปที่หนึ่งถึงรูปที่หกเลยให้ดูลักษณะของเขานะ แล้วเขียนว่ารูปสี่เหลี่ยมเหล่านี้นะ มันคือรูปสี่เหลี่ยมอะไรบ้าง นักเรียนก็นำมาเขียนลงในนี้เลยนะคะ นักเรียนเขียนเฉพาะรูปที่หนึ่ง อ่ะ นักเรียนก็เขียนมาเลยว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไร รูปที่สอง รูปสี่เหลี่ยมอะไร นักเรียนก็เขียนมาได้เลยนะ หกรูปนะคะ คุณครูฝากด้วยนะ เรียนกันไปแล้ว นักเรียนเชื่อว่าหลายคนมองรูปตอนนี้นะ ก็อาจจะตอบคุณครูได้แล้วนะคะ ว่ามันคือรูปสี่เหลี่ยมอะไรนะ อ่ะ วันนี้นะการบ้านไม่เยอะนะคะ ในคลิปนี้นะคะ คุณครูฝากด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ นักเรียน สวัสดีค่ะ